สอแต่มีหนึ่งเสียอันนี้คือต้องเป่าพัดลมนานหน่อยนะ
เหรอ
ใช่ เพราะสีมันเป็น
พ่อบอกออกมาตั้งแต่ตีห้า
ใส สีใส
ไม่มีใครติดต่อได้
ใส่แหวนไหมเอามือมา
มึงก็ไป
ว่าไม่อยากจะมาแล้วเกินเวลา
ดม
ไม่ใช่มึงก็ไปทำก่อนเลย
ได้
กูก็ต้องไปอยู่แล้ว
ใส่กำไลจ้ะ
สวยจัง
โอ้โห
อยากใส่ได้นะอยากใส่ได้เพราะมัน
ไปคุณนายเลย
ตายตายตาย
ไปคุณนาย
โอ้โห
กำไลค่ะ
โอ้โห
ไปคุณนายจันเลย
มาร้านนี้คุ้มเลย
ค่ะ อีกข้างหนึ่ง
โอ้โห
วันหลังมาอีกไหม
มา
เอาเอาแหวนไหนคะ
ได้แหวนเพชรอีก
อืม
อันไหนแหวนแต่งงานเหรอ
พอแล้วค่ะ เลยแต่งงานเลยแต่ง
ผัดกะเพรา เขาจะผัดกะเพรา
เอาอีกแหวนหนึ่งค่ะ
กะเพราเหลือเป็นสวน
แถมให้นะคะ ไอ้นี่ต่อยไม่ได้จะตบร้านแม่งเอาเสร็จแล้วค่ะ
โอ้โห
เห็นไหม ไม่ถือว่าแจ็คก็เสร็จแล้วเนาะเลย
มา
แห้ง
อาจารย์บอกว่ามาร้านนี้ทุกวันเลยใส่ยันเพชรยันพลอย
เอาเสร็จแล้วเหรอ
ยันกำไรข้อมือรวยเลยมาร้านนี้เป็นคุณนายเลย
เดี๋ยวออกไปจากร้านนี้เดี๋ยว
ได้ ได้ยันแหวนเพชร
เดี๋ยวเขาปล้น
เดี๋ยวเขาปล้น
เขาตัดค่ะเขาตัดไปให้คุ้มกันเด้อ
ตัดแขนตัดคอเลย
รอแป๊บนึงไอ้ลิปสติกนี่มันจะพัง
ต้องพกไอ้เนี่ยดีจี้
โคกหิน
คกอ่าง คกอ่างคกเล้าอ่ะคกเล้าคกอ่างอ่ะ ไม่ใช่คกอย่างนี้นะ
อ้าวอ้าวร้านร้านพัง
มันจะเป็นอย่างนี้เลยมันมันจะเป็นคกตำส้มตำใหญ่ๆเข้าไปรับ
อ๋อที่ปากกว้างๆไง
หนึ่งพันค่ะ
ไม่คกอันนั้นมันเป็นคกไอ้นั่น
โอ้ยอย่าดึงดิเดี๋ยวมันค่ะมันเป็นเชือกนะ
ช่างจะเอาออกเอง
อันนั้นอะตำแป๊บเดียวเองนะแม่
ช่างช่าง ลูกค้าข้างในเรียกค่ะ ช่าง ลูกค้าข้างในต้องบริการถึงที่ค่ะ เดินไม่ไหวค่ะ
อันนี้เก็บไว้
ไว้อ่ะ
อันนี้ก็เก็บไว้แหวน
กินข้าวกับอะไร
แหวนมันมีเยอะอืม
ต้มจืด
ไข่
อืม
จะบีทำไมดู
มันกินไข่ เออเมื่อกี้ป้อนข้าวผัดไปถ้วยเบ้อเร่อเลยมันกินหมดคนเดียว
เอาร้านฉันพังแล้วจ้ะ
ซื้อเต้าหู้สองหลอดซื้อมา
ยอดมันก็ต้มนะ
เธอจะมาเดินตัดหน้าฉันไม่ได้นะ อ้าวร้านร้านคนนี้เปิดยังเนี่ย
ทำทำกุ้งกับปลาหมึกด้วยเธอ
เปียกจังเดี๋ยว จะเป่าผมให้นะโหไปน่าจะกินน้ำ
เมนเขาเรียก
ผมเลยเปียกใช่ไหมหนึ่งยี่สิบ
ทำกุ้งกับปลาหมึกด้วย
เขาให้มาทำกุ้งปลาหมึกให้เขา
เลยนี่ หก
มัน
หัวใช่ไหม
อยู่ในนั้นไง เขาใส่ของน้ำผึ้งไง
เดี๋ยวหวีให้นะแล้วหนูทำทำไง
อ้าว อะค่ะ ร้านเสริมสวยเปิดแล้วค่ะ
หนูก็หนูก็ใช้บีเพราะว่าหนูตัวเล็ก
ใช่
หนูไม่หวี
แล้วก็หันหน้ามาทางนี้ เอามา โอ้โห ช่างคนนี้ <laughs> หมุนร้อยแปดสิบองศาแล้ว
เดี๋ยวหวีเองก็ได้
อะค่ะ
อ้าวหนูไม่อยากหาย